เพื่อเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียานะครับ หลายๆคน นะครับ บรรดา เอฟ ซี บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ก็ อ่าตั้งใจนะครับที่จะติดตามน้องต้นข้าวสุปรียาตอนนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะเมื่อคืนผมก็ไลฟ์สดไปก็มี ชาวต่างประเทศตั้งแต่ อเมริกาเนาะ ยู เอส เอ ตั้งแต่ อะไรสวีเดนแถวๆนั่นแหละนะครับทาง ประเทศนอกเนาะได้รับการชื่นชมว่าต้นข้าวนี่เป็นคนที่ มีเอกลักษณ์ของตัวเองร้องเพลงนี้ก็คล้ายพุ่มพวงดวงจันทร์เขาว่าอย่างนั้นนะเออแล้วก็มีการ คอมเมนต์มาว่าร้องเพลงเพราะการเอื้อนการอะไรก็แล้วแต่เป็นเด็ก ขอให้น้องต้นข้าวเป็นเด็กดีมีแต่คนอวยพรให้น้องต้นข้าวสุปรียานะครับมีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็อยู่กับ นะครับเพลงลูกทุ่งนำเพลงลูกทุ่งเก่าๆที่เขาชอบเขาชอบเพลงลูกทุ่ง แบบเก่าๆนำเพลงเก่าๆมาร้องนะมาขับร้องอย่างเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์อย่าง อะไรก็แล้วแต่ สาวนครชัยศรีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นบทเพลงที่เก่าๆเขาจะชอบมากเพราะคนสมัย ผู้สูงอายุผู้สูงวัยก็จะชอบผลงานเพลงของน้องที่ร้อง อ่ะวันนี้ไม่พูดมากขอให้ท่านผู้ชมไปชมและไปฟังเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาใหม่นะอีกเพลงหนึ่งชื่อว่าจะแล้วก็ขอฝากช่องนะครับสุทัยสุขลอยช่อง YouTube เนี่ยนะครับเข้าไปดูได้นะเพลง นะครับทุกๆเพลงที่เราแต่งขึ้นมาก็จะมี อ่าอะไรติชมก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณในการรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสียงเพลงดังคลอ ลอยมาตามสายลม พาใจฉันย้อนกลับไปคิดถึงวันเก่า เด็กหญิงบ้านนากาญจนบุรีคือถิ่นเกิดมามีเพียงยายีเลี้ยงดูมากอดฝันเอาไว้ในใจ อยากมีบ้านเล็กๆให้พอได้พักอาศัยแต่ชีวิตนั้นยากไรต้องสู้ต้องทนเรื่อยมา ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าลำโพงเก่าก็ติดไปด้วย เปิดหมวกร้องเพลงเรื่อยๆเพื่อแลกกับเศษเงินตรา ตลาดเจเจถนนคนเดินแม่น้ำสะพานแควมีค่า คือเวทีของเด็กบ้านนา ที่ยังคงสู้ด้วยหัวหัวใจ โอ้ต้นข้าวสุปรี ยาธิดาลูกทุ่งเสียงใสจับใจเพียงสิบสามปีก็มีคนทั้งบ้านทั้งเมืองหลงไหล บนเวทีดวลเพลงชิงทุนสู้สุดใจ ผู้สิบแต่สมัยที่ได้เป็นแชมป์ในฝัน หยิบเอาเพลงเก่าแม่พึ่งพุ่มพวงมาร้องให้ฟัง จนพ่อแม่ทั่วแผ่นดินซาบซึ้งน้ำตาคลอเธอคือพึ่งน้อยร้อยเสียง ชีวิตหมดวนไปเร็วพลันจากกระท่อมเล็กสู่แสงไฟ แต่ยังคงเป็นลูกหลานไทยรักเสียงเพลงไม่เคยเปลี่ยนไป ทุกถ้อยคำที่ขับร้องคือเรื่องราวจากหัวใจ ต้นข้าวจะยังคงก้าวไป ด้วยแรงรักจากผู้ฟัง โอ้ต้นข้าวสุปรียาธิดาลูกทุ่งเสียงใสจับใจเพียงสิบสามปีก็มีคนทั้งบ้านทั้งเมืองหลงไหล พึ่งน้อยร้อยเสียงความหวังของลูกทุ่งไทย จะต้องอยู่ในหัวใจ ตลอดกาล โอ้ต้นข้าวสุปรียาธิดาลูกทุ่งเสียงใสจับใจเพียงสิบสามปีก็มีคนทั้งบ้านทั้งเมืองหลงไหล พึ่งน้อยร้อยเสียงความหวังของลูกทุ่งไทย จะต้องอยู่ในหัวใจ ตลอดกาล